ອ່ະ ສະບາຍດີສະຫວັດດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາກິນເຂົ້ານຳກັນ ກ້ອຍກຸ້ງອີກແລ້ວໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ມາກ່ອນກ้ຸง
ກ້ອຍກຸ້ງນີ້ມາແຮງ ເພິ່ນຖາມມາເນາະໃສ່ຫຍັງແນ່ກ້ອຍກຸ້ງຕົວໃຫຍ່ນີ້ກະບີບມະນາວໃສ່
ฟังฟังกุ้งก่อน
ສອງ ໜ່ວຍ ເນາະບີບມະນາວໃສ່ແລ້ວກໍໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວໃສ່ປາແດກໃສ່ນ້ຳມັນຫອຍໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ້ໃຫ້ມັນແຊບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໃສ່ນ້ຳมันหอย
กุ้ยแยง
ອືມ
กุ้งใหญ่
ອືມ ກຸ້ງໃຫຍ່
บ่แม่นกุ้งน้อย
ໂຕ ໂຕສ່ຳສອງນິ້ວນີ້ແຫຼະ
กุ้งตลาด
ອືມ ຕໍ່ມາເຮົາຜ່າຫຼັງເອົານະ ຜ່າຫຼັງເອົາແລ້ວກໍມາໃສ່ໝາກນາວມາເອືອບມາຫຍັງແລ້ວກໍຄືເຮົາກ້ອຍກຸ້ງນ້ອຍແລ້ວວ່າຊັ້ນຊະ ອັນນີ້ມັນເປັນກຸ້ງໃຫຍ່ ແຊບໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຂະນ້ອຍໃສ່ນ້ຳມັນຫອຍນຳ ມາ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 ເຂົ້າມາກິນນຳກັນ ໂອ້ຍັງບໍ່ທັນສະບາຍດີ ສະບາຍດີແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍ ລືມໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງລົງໜ້າລົງຫຼັງອ່ະຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂັນທ່າອັນນັ້ນນ່ະຂໍຜິດວ່າພາດເນີ້ຍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ ກິນກ້ອຍກຸ້ງມື້ນີ້ ກິນກ້ອຍກຸ້ງ ຍອດຄັນກິນກໍອ່ອນໆພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງນີ້ອ່ອນໆອ່ອນໆສົດໆຮ້ອນໆເລີຍເອົາເຂົ້າມາແຕ່ສວນ ນີ້ກ້ອຍກຸ້ງແຊບ
ตัวนี้คือบ่หมอดไฟตัวนั้น
ເມຍເພິ່ນມັກແກງໜໍ່ໄມ້
อ้าวบ่ปิดแต่บ่แม่นน่ะถึกแดดว่ะ
ໜ້າມືເນາະ
บ่ถึกว่ะ
ອືມ
บ่ถึก
ປິດມັນກໍມືດເລີຍ
ใช่ดาว
ຫຶເອີນີ້ນັ່ງຢູ່ນີ້ <laughs> ເວນ ວະ
<laughs> มันดำได้เวนเนาะ
ອືມ
เจ้าของดำลายดงเห็น สวัสดีสวัสดีพี่น้องมากินข้าวแล้วแกงหน่อไม้พี่น้อง ลงบะเขือนี่เก็บมาแต่สวนนั่นนี่แกงหน่อไม้เอ็นใส่บะอื้อหน่อยแซ่บเลยพี่น้องเอายำปลาเผ็ดติเฮ้ย
ອືມ
อืมโชว์แกงหน่อไม้จะปาดกินกับข้าวเจ้าข้าวเจ้าอันหุงเมื่อคืนนี้นะ
ນ້ອຍມັກກ້ອຍກຸ້ງ
เพิ่นมาก้อยกุ้งกินก้อยกุ้งอืมใส่บักอื้ออื้อหน่อย เป็นหน่วยขาดแกงหน่อไม้ช่องบ้านช่องคิดอ่ะไม่อยากเอาตัวนี้โชว์เจ้าไม่เอาตักเขาเนี่ยชุดน้ำบ่หอนั่นน่ะต้นกระถินก็เอาเขาตัดเหยาะได้มันตัดต่ำลงนะพี่น้องมันจะมาใส่ในเพื่อนเนี่ยตัดเอาหยอดมากิน
อืม มาตัดลงเอาเข้าบ่ได้มันสูง
กายหลังคาเพื่อน
น่าสิแบ่งครึ่งสิพังที่ดินต้นหนึ่งอยู่เมืองฮ้อนก็หลายโพด
เพราะว่าเราอยู่เมืองฮ้อน
อืม
บอกอยู่เมืองฮ้อนเลยหนาวเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็อันเมื่อคืนนี้มีอันไอโดกน้อยหนึ่ง
ผักยกเบิด
บักแปบกระถิ่นมาเลยมันจะบักพริกยังอยู่บักแปบบักอึแล้วก็อันผักขะแยงเช็ดอันเนี้ยมันจะเก็บเมื่อวานนี่จะเก็บบ่ทันนั่นว่ามันสิบ่เป็นหยังคือว่ามันนั่นมันก็บ่ได้ลงอันนั้นลบศูนย์ลบสามนี่นะเนาะห้าสิบปลายหกสิบเนาะแล้วก็มันยังฮ้อน
อืม มันเป็นน้ำหมอกสาลงเด้น้ำหมอกสาลงมันก็ถือใบที่หยังก็ยุบมันนะ
เป็นน้ำหมอกซ่าคืนนี้หมู่ก็ถามว่าเป็นจังได๋ชวนหมู่โอ้ยเบิดเช็ดป่ะนี่เอามาแกงเอ้ยหน่อยก็ดังหลายๆมันเอามาแกงมันหยบตัวแล้วมันไม่ยังหยบไว้เนาะ
อืมบ่สบายไข้แน่ละมื้อนี้
อยากกินแกงหน่อไม้อยากกินแกงหน่อไม้ได้หมดเลยมันขาดแกงหน่อไม้บ่ได้นะมันเป็นอาหารดัก
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
แกงหน่อไม้ อาหารดักของคนลาวเฮา
อืมแซ่บ <coughs>
ไปอยู่ไสก็ยังบ่ลืมนะแกงหน่อไม้กินอาหารฝรั่งมันก็บ่แซ่บคือแกงหน่อไม้อาหารฝรั่งยังหิวไวเนาะ
อืม
ยังหิวข้าวนั่งจีกันว่ะแขนเดอะกันอยู่ แกงหน่อไม้มักแค่บักแข้งแซ่บนะ
อืม
มักใส่มะแข้งแซ่บค่ะปีหน้าสิลองเอาบักแข้งนำแม่ป้ามาปลูกก่อนบอกให้เราเก็บในหน่วยมาไว้ก่อนให้ก่อนจะมากะอาบสิกินดาบซี้นดาบหยังก็บ่เท่าแกงหน่อไม้พี่น้องจักเป็นหยังเนาะ
อืม
ขนาดนั้นดาบซี้นเต็มจานอยู่เนี่ยเดี๋ยวบ่เห็นเฮ็ดแต่แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงสุดยอดขาดบ่ได้เลยผักขะแยงนี่ผักเดินขะน้อยก็บ่มักเพิ่นนี่มักผักขะแยงขะน้อยบ่มักผักขะแยงเออมักผักขะแยงอย่างเดียวผักอีตู่ก็ยังบ่มักอันสิมาแกงใส่หน่อไม้นะผักอีตู่มีแต่ใส่อ้อปลาต้มกบอ๋อกบจับเบิ่งกบหน่อยจังแฟงค่ะว่าจะเอามาใส่แกงหน่อไม้แปดตอน
ปีหน้าบ่ปลูกหลายมะเขือ
โทษพี่น้องปลูกเด่นซื่อๆปลูกเด่นซื่อๆเบี้ยมันได้แล้วก็เลยยายไปซื่อๆเถาะบ่แม่นคือของลุงพลได้นี่มะเขือข่อยมันงามแล้วลุงน่ะหน่วยสุกก็มีงามงามเขือเปราะบ่แม่นอันนั้นในหน่วยมันงามเบิดคุหน่วยนะในกระเตาะอันนี้มะมะเขือนั่นเขือเขือยังไม่เก็บมามันรุ่นสุดท้ายก็ยังมีอยู่เด้อค่ะ
สิปลูกมักสาลีปลูกข้าว อืม
ยังหลายอยู่หน่วยต่ออันอันนี้นะมักแอปเปิลน้อยนะมันอันนั้นสโนว์ตกทั้งทั้งเทิงมันอันนั้นแต่แต่ทางโดมมันยังดีอยู่มันก็ยังสิเป็นอยู่ดอกมันหั่นน่ะกินได้เฮ้ยบักพริกนี่
อืม
ตักใส่แกงดูละตักใส่สวยดูละขน่อยมากินใจเฮ็ดเข็มทองใส่นอกดอกหน่วยบักอื้อดอกบักอื้อไปเก็บเอาตีมันนั่นเดือมันหยบมันหยับนะตัวใดมันอยู่ดูมันก็ยังบ่หยบดอกแต่ว่าอยู่เทิงนั้นหยบเบิดนะเฮาอันนะอิ่มแล้วบ่นี่
ยังคำคำจริง
เอายังยามนะแซ่บแล้วพี่น้องแกงหน่อไม้ขน่อยมากยังก็บ่แล้วคือแกงหน่อไม้ขนาดผัวอ๋อฉีนไปกินยังบ่บ่ได้เอาเข้า
อืม
จะได้แกงหน่อไม้เอาเหมาะอยู่กูต้องแกงต้องแกงให้ได้
เราเลยจะหัวไหมไอ้
อ๋อว่ามันคันคอมันคันคอเด้บ่อ่านจังได
<laughs> อืมครับ
มื้ออื่นก็หุงข้าวนี่นะมักหุงข้าวกินกับแกงหน่อไม้แซ่บ บางหากก็บางแปบเบิดเลยพี่น้องพี่น้องยกไปเลยบางแปบกับใบสเต็ปมือได้ก็บ่ได้เก็บยกไปละ
กุ้งใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้องลาบแล้วก็แซ่บเด้อคือลาบป่าน่ะ
ไปกระลาบกินคือกันนะเห็นนายคนเขาลา
อ่ะบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้นะ
แล้ว
เอามาผักก็มาตำใส่หมกพริกข้าวคั่วมันอย่างน้ำก็ต้มน้ำปลาแดก
ใส่มือเด้อพี่น้องขออนุญาตใช้มือแกงใส่กระดูกเป็ดแหมอยู่กระดูก
นี่เมีย
หึ
ชิมตัวนี้เมีย
กี่เกียงที่หูมันจะด่างอืม thank you เห็นกระดูกเป็ดพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เป็ด ว่าอยากได้กบนะมาใส่พี่น้อง กบแพงโพดแปดดอลแต่หนึ่ง กบน้อย จับเบิ่งนะมันแพงโพดหรือบ่เอา
อ่ะอยากก็เอามาแกง
มันตัวน้อยโพด น้อยๆ
อ่ะ
อืม คันอยู่แคลิฟอร์เนียนะเว้ยบ่ได้อึดแต่กบน้อยนะ กบน้อยกบใหญ่มี
มันบ่อยากกล้ากิน
อืมมันก็คือกบเฮานั่นนะ
อ่ะ
อืม
เสียงฮ้องก็บ่คือกบบ้านเฮาเลย
อืม
<laughs>
คืออยู่
เข้าติดแขน
คืออยู่พ่อเฒ่า อยู่อันลุยเซียนา แคลิฟอร์เนีย หลายๆ
อืมในห้วยแค่บ้านเฮาก็เห็นอยู่ลูกนะ ตัวใหญ่
ตัวแม่มันบ่เห็นเนาะแต่ตัวลูกมา
ๆอืม มันอยากได้แม่มันยากเนาะ เอาตุ้มไปใส่กลางคืน
เฮ็ดจั่งใด แม่นว่ะ
สานตุ้มกับผักเหงื่อมันน่ะสานนาง
โอ้ยันตำรวจมันผิดกฎหมาย บ่ได้นะอยู่อเมริกาเฮาเฮ็ดโดโดโดบ่ได้ มันผิดกฎหมาย หอยกี่หน่วยมักใหญ่แม่ เนาะ
อืม
หอยกี่ มีหอยหมกว่ะ
อืมสุดน้ำร้อนนี่มีแห้งบ่แม่พี่น้อง
น้อยเคย แต่ยังตัวหนึ่งเคยได้ไปเอาอยู่แต่หมู่ยังเดี๋ยวนี้หมู่นี้เนี่ยบ่กล้าไปเอา หอยกี่ อยู่ไหนมันหานนี่ผัวผัว ผัวมันเป็นผัวอเมริกา วันนี้ไปอยู่บนอื่น
เอามาเฮ็ดหัวแหวนอันหนึ่งพ่อแม่พี่น้องคือคนรอมเมียนนี่เป็นสีทองเนาะ ตัวหนึงเป็นสีขาวเอาเฮ็ดกีซอยก็งามใส่ตลอดเด้
หมกแท้อันนี้
จูดไผก็บ่ไหม้พ่อแม่พี่น้องน้อยลองเบิ่งเลยอืม
อ๋อมันหมกแท้หมกแท้บ่แม่นของเขาเลี้ยง
มีหลายหน่วยเด้เอาเมียนเนี่ย
ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ได้เติบอยู่
อืม
คันเอาไปขายก็จักเขาสิเอาบ่หรือว่าเอา ขายเขาร้านค้ำเขาเอาอยู่ดอก
อืม
ของแท้เด้ มันหั้งหน่วยบ่ใหญ่พี่น้องหน่วยน้อยๆ เนาะ
อืม
ມີຕົວໜຶ່ງອັນໃຫຍ່ແນ່ ເຈັດສອຍ ເຮັດກີ້ສອຍ ຈະໄປໃສ່ກີ້ສອຍ ໄປຫານຄ່ຳກ່ອນ ເຮັດມາໃຫ້ລູກສາວ
ບໍ່ມີເຊົາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຕະຫຼອດ
ທີ່ເອົາອັນໃສ່ອັນ ອັນນັ້ນ ຊອຍແລ້ວອັນໃສ່ອັນນັ້ນນະກໍເສຍ ມາໃຫ້ລູກ
ເຮັດກີ້ ຊອຍ
ອືມ ເຮັດກີ້ສອຍ ຈະເອົາມາໃຫ້ລູກສາວ
ອືມ
ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແກງໜໍ່ໄມ້ກໍແຊບແຊບ ຢຸດໃຈຄັນໄດ້ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ ໄປໃສ່ໝາກອື້ໜ້ອຍ ອື້ຜັດໝາກອື້ມັນເນາະ ແຊບອີ່ຫຼີ ໝາກອື້ມັນພີ່ນ້ອງ ມັນມັນໝາກອື້ນີ້ ໄດ້ແນວມານຳເອື້ອຍ ເພິ່ນເອົາມາແຕ່ເມືອງໄທ
ອືມ ຕົກກ້ອຍກຸ້ງ
ໄປ ໄວ້ຊະ
ເຫຼືອ ໜ້ອຍໜຶ່ງ
ມາກິນມື້ອື່ນ
ອືມ
ອັນນີ້ບໍ່ກິນ ກ້ອຍກຸ້ງ ເພິ່ນຍັງກິນ ຕົວອື່ນນະມັກກິນແບບນັ້ນ ກ້ອຍກຸ້ງ ອັນນີ້ບໍ່ມັກກຸ້ງ ໂອ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ເຕັມຖ້ວຍເບິດເລີຍ ໃສ່ບັກພິກກຳໜຶ່ງ ພິກດອພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ບັກພິກດອນີ້ຈະມັນດອຄັກແທ້ ເຜັດໂພດບໍ່ເອົາ ແກງເອງ ຜົວກໍເຮັດກ້ອຍກຸ້ງ ອັນນີ້ກໍແກງໜໍ່ໄມ້ ຈັກໂມງນະຜູ້ເຖົ້າ
ຫົກໂມງສີ່ສິບເຈັດແລ້ວ
ເອີ ຫົກໂມງນະ ມາພັດແລ່ນໄປກາຍເບຍພີ່ນ້ອງ กินกับแกงหน่อไม้นี่อิ่มข้าวโลดนะเนาะเรากินก้อยกุ้งอิ่มบ่
อี
อันนี้มักแกงตักมาเต็มถ้วยนี่เบิดนะกินผู้เดียวพวกก็กินน้อยๆนะเป็นหม้อก้อยกุ้ง
โอ้ท้องกุ้งหลายกินข้าวอิ่ม <laughs>
เพิ่นมักก้อยกุ้งอันนี้ก็มักแกงหน่อไม้ใส่บักเผ็ดดอกกำเต็มกำเลยกำบักใหญ่หนึ่งไปเก็บบักพริกอยู่บัดไปเบิ่งบักสวนบักพริกว่ามันหมาดแล้วบ่บ่ได้หมาดซุมนั้นยังดีเบิด
โอ้แซ่บๆพ่อแม่ก้อยกุ้งนี่พ่อแม่พี่น้อง
กินแดดมาเอาเว้าอ้างเพิ่นสิว่าแหละ
เออโดนๆก็ก้อยกินเทื่อหนึ่งกุ้งใหญ่นะเฮามาผ่าครึ่งผ่าครึ่งแล้วคั้นส้มคั้นส้มก็ใส่ปลาแดกแป้งนัวข้าวคั่วมักพริกน้ำมันหอยนิดนึง
บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องอันกล้องบ่ดี
เออ
กล้องอันมันเต็มมันความจำมันเต็มนั่นอัปใส่หลายเด้อบ่ได้มาถ่ายเบิ่ง
มีเวลาเทื่อหน้าก่อนเนาะ
อืม
บางคนก็
บ่ได้ดึงความจำมา
บางคนก็โทรอันนั้นนั้นมาแม่นมาโอ้ยลุงเฮ็ดอะไรก้อยกุ้งใหญ่นี่จักฮู้ว่าเพิ่นคือสิบ่เคยก้อยบ่หรือจั่งใดกุ้งใหญ่
แม่นๆ เคยคือกัน
มันก็แซ่บเด้พ่อแม่พี่น้องเฮาก็คั้นส้มคั้นหยังคือกันโดนเนาะเสียงไอ
โทษพี่น้อง
ยายนัวอะไรไหม <laughs>
ขอโทษพี่น้องเป็นไออยู่
โอ้คนเป็นหลายขนาดพ่อแม่เป็นเป็น
คนไอไอมันน้ำเริ่มหนาว
เป็นไอนี่
เปลี่ยนอากาศ
มันก็ติดกันนั่นเนาะคนในโรงงานเฮ้ย
อืม
คนเป็นจักเท่าใดพันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเฮ็ดเวียกบ่มีระยะเลย
ไปหาหมอ ไปหาหมอก็ถึกอยู่
อืมมีแต่ซื้อยามากินบ่แม่นโรงงานน้อยโรงงานใหญ่อีหลีมีสามเสียบเสียบที่หนึ่งเสียบที่สองเสียบที่สาม
ถือบักพริก
แกงจักเทแกงจักถุงเฮ็ด
สอง
ว่า
อืมแกงเฮ็ดสองถุง
เฮ็ดอันนี้เฮาลวกมาเฮ็ดซุปก็แซ่บเด้อเฮ้ยบ่ได้เฮ็ดลองเบิ่งก้อยอะนะ
เฮ็ดยำ
บีบมะนาวฮวดอืม
ยำ
จักเทื่อเฮ็ดกินลองเบิ่งดู ซื้อเอากุ้งอันที่เขาลวกแล้วอะนะ มาผ่าผ่าผ่าแล้วเฮ็ดยำอะนะยำเห็ด ได้จักนาทีล่ะ โอ้ตัวใดยี่สิบเอ็ดแล้วเด้อ่ะโอเคไว้กินนอกจอเสียอืม
อ้อกัดบ่เผ็ดน้ำตาแตกโอเคพอนะพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องมากินนำกันกับแซ่บๆมะเขือก็เต็มตาหน่อไม้ก็เต็มถ้วยเจ็ดอันเนี้ยข้าวก็เต็มถ้วย กินผู้เดียวลินดาโทรมา
อืม
ขอบใจพี่น้อง